แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับเจอกับผมเองเนาะ ผมก็มาเล่นเกม Brookhaven นะครับ สะกดผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยให้ผมเล่นแบบ ไหนอีกก็สามารถบอกได้นะครับ สร้างบ้านเลย หลังไหนดีวะ บ้านหลังที่ยี่สิบก็แล้วกัน บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เนี่ย รอให้มันสร้างเสร็จ มันหมดรถบ้านเนาะล่ะ เกิดกระดิ่งบ้านก่อนนะ กดก็กดง่ายมาก แช่ออนเซ็นได้ด้วยเหรอ ถ้าเปิดปุ่มสีแดงๆก็คือมันจะมีรอยบุ๋มๆเนี่ย เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีดิ อะไรเนี่ย เปลี่ยนสี สีเขียว สีเยี่ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาสีขาวนั่นแหละ ไม่ใช่ออนเซ็น เรามีอัดคลิปไม่ได้มาแช่ออนเซ็นไปดีกว่า อ่า มา เข้าได้เข้าได้ครับ เข้ามาเลยครับ แต่อย่าขโมยของกูก็พอ อะไรเนี่ยทำไมอาบน้ำแบบนี้วะจังไรโคตรโคตร กูไม่อยากให้โดนขโมย โอ้เตียงนอน เข้าไปดูชั้นบนดิ ชั้นบนไม่มีอะไรมาก อืมอ๋อ ครูเราอีกแล้วแบบกูจะหมดตายพอดี ตายละกู กูไม่ชอบหุ่นยนต์ เฮ้ย กดกระดิ่งบ้างก่อนแล้วต้องพิมพ์ด้วย เดี๋ยวไปดูข้างนอกดิ มีที่ตั้งแคมป์ให้กูด้วย โอ้ มาเผาไฟนี่นะ สายไฟมันไปไหนวะ ไม่เห็นมีสายไฟ ทอดเบอร์เกอร์ ไม่อะ นี่ทอดไก่ เอาสามร้อย ขอแค่ดิ่งบ้านก่อนนะครับ มานอนเล่นเล่น ใครอยากชมภาคสามก็กดไลค์เยอะๆนะครับ กดไลค์ให้ไลค์ถึงสิบนะครับ ผมก็จะทำภาคสามนะ เอ้าไม่ใช่มันไหม้แล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว รอนานเกิน ไปดูข้างใน ไปตรงดูตรงสวนดีกว่าวะ กระกระโดดข้ามสวนไปเลย ก็ได้เหรอ อ่ะ เอาก็ได้ จะได้ดีเพื่อนใหม่สักที อะไรเนี่ย ห้องเก็บของ กูไม่ได้มาลดน้ำ กูจะมาตัดหญ้า เฮ้ย ตายไปที่ก็ได้อีกแล้ว มา เราจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะ ไม่ นี่ อุปกรณ์ ที่ตั้งแคมป์ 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 มันจะสุ่มสีให้นะครับ ใครเคยเล่นเกมนี้จะรู้แล้ว นี่ นี่เต็นท์เรา สวยมาก มีอีกไหมเนี่ย เท่านี้เองเหรอ อู้มีของให้กินด้วย ไม่นะ กระโดดข้ามรั้วอีกรอบ นี่ไงกระโดดข้ามรั้วก็ได้ มันกูดาวเสร็จยัง โอ้ยนานเกินดิพ่อแม่พี่น้อง ปิดม่านไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเห็นเราจะไปอาบน้ำ เอ้าลืมไปล็อกกุญแจหาพ่อมึงเหรอ เปิดดิ เปิด เอ้า กูเปิดแล้วนะ เออควยถ้ากดกระดิ่งอ่ะมันถึง โดนล็อกเออไม่ได้โดนล็อก อาบน้ำดีกว่า ปวดขี้ว่ะ อ่า อืมขี้แตก ขี้แตกตายหมดดิดูกล้องด้วย อะไรนั่นน่ะ รถอะไรนั่น อือหือเป็นแฟนกันเมื่อกี้ว่ะเป็นแฟนกันเรื่อยเลย เราไม่ต้องไปสนใจชาวบ้านชาวเมืองเขาหรอก ขี้เสร็จแล้วก็ต้องมากินอาหาร มีแค่นี้เองเหรอกูกินไอติมก็ได้นะ ไอ้แซ่บ เปิดประตู ไปแล้วไปบ้านหลังอื่นเดี๋ยวเราจะ เราเขียนบอกแล้วนะกดกระดิ่งบ้าง ผมขอมาดูบ้านนะ เปิดประตูไว้หน่อย ไอ้ควายมาให้กูเลย กูต้องไปเกิดใหม่หน่อยดิ teleport ได้คน teleport ได้อย่างโง่อย่าโง่เราอย่างโง่เราอย่างโง่ โอ้ยไม่กูเข้ากูก็ล็อกบ้าน เปิดไฟ มานั่งพักแสงแดดดีกว่า โอ้ โอ้ ห้าโมงแล้ว เมื่อไหร่มาคูดาวเสร็จวะ ของบ้านหลังนี้ล่ะดีที่สุด ผมว่าปิดไฟดีกว่า เปิดดีกว่าวะ <laughs> เออ นอนนอนนอน นอนดูพระอาทิตย์ไม่ใช่นอนดูดวงจันทร์นั่นดวงจันทร์ ก็เราเท่านี้แหละครับสำหรับแมป Brookhaven บอกว่าด้วยนะครับว่าจะให้ผมทำแบบไหน ไหน เท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ